สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับป๊อปอีกแล้วนะคะ ในช่อง Pop Channel นะคะทุกคน วันนี้ป๊อปจะมาปลูกบอนนะคะ ไปพอดีว่าได้บอนมา ได้มาใหม่นะคะ เขาเป็นตระกูลอะโลคาเซียนะคะ บางบางท่านอาจจะเรียกว่าบอนเลมอนไลม์ บางท่านอาจจะเรียกว่าเลมอนไลท์นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า ป๊อปพูดถูกไหมนะ นี่ แต่ในเฟซนะคะ เห็น เห็นเขาพูดถึงกันมากๆเลย เป็นอะโลคาเซียนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเล็กค่ะ ได้ต้นเล็กมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะคะ ป๊อปเรียกเลมอนไลม์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกัน ใบตรงนี้ก็คือเกิดจากการขนส่งนะคะ เอาเขาอาจจะมีตำหนินะคะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาต่อการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะ ป๊อปก็เป็นนะคะ
มือใหม่เหมือนกัน
วิธีการปลูกเราก็จะใช้ กาบมะพร้าวนะคะ รองก้นกระถางไว้เลย ถ้าใครจะใช้เป็นกระถางปลูก ปลูกบัวก็ได้นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ แต่ทีนี้ของป๊อปไม่ไม่มีกระถางปลูกบัวนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ กระถางอันนี้ รูกระถางจะเล็กๆนะคะ อย่างนี้ใช้ได้เหมือนกัน ก็จะลองก้นกระถางด้วยนี่เลย กาบมะพร้าวนะคะ แล้วป๊อปก็จะใส่ ใส่ดินลงไปครึ่งกระถางก่อนนะคะ ดินอันนี้จะเป็นดินขุยไผ่นะคะ นี่ปนผุหมดแล้วนะคะนี่ แล้วก็ จะเอาออกจากกระถางนะคะ ก็คือได้รับมานะคะ เขาเขาเป็นแบบ พึ่งพึ่งขุดเอามาใส่กระถางแล้วก็ส่งให้เรานะคะ แบบลักษณะนี้เนาะ นี่ ก็ปลูกเหมือนกับเราปลูกบอนปลูกบอนสีทั่วไปเลยค่ะ ปลูกแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแทงใบมาใหม่เดี๋ยวป๊อปจะต้องทำการตัดตัดใบนี้ออก เพราะว่าใบเขามีตำหนินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาไม้มาค้ำใบเขาไว้นะคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ค่ะ ป๊อปได้ไม้มาแล้วนะคะ นี่ กิ่งไผ่นะคะ ทุกคนเราก็จะปักลงไปเลย นี่ เดี๋ยว มานี้ ค่ะทุกคน หลอดหลอดชาไข่มุกนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะ ถ้าใครที่ซื้อชาไข่มุกมามาทานนะคะ มาดื่มเนาะ เนี่ย หลอดแบบนี้เก็บไว้นะคะ นี่ เรามาตัดนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้ ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำมา ล็อก ต้นไม้ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการรดน้ำกันค่ะ นี่นะคะ ต้องไม่ลืมตัวนี้ด้วยนะคะ เวลารดน้ำหลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ หนึ่งฝานะคะ ใส่ลงไป เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ของเราฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะ ลดลงไปให้ชุ่มๆเลยค่ะ นี่ แล้วป๊อปก็จะยกนะคะ ยกกระถางเอาไปวางไว้ในร่มรำไรก่อนนะคะ หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ เพื่อที่ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ ต้นบอนเลมอนไลม์นะคะ จะได้ไม่เฉานะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ทั้งคนที่ติดตามตั้งแต่แรกเริ่มแล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนนะคะ ฝากเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้ป๊อปกันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ